สวัสดีค่ะสำหรับหนุ่มสาวที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ พิมมั่นใจว่าทุกๆท่านเนี่ยอยากจะมีผิวที่สวยใสนุ่มเนียนสุขภาพดีนะคะ ดูชุ่มชื้นนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ เรียกว่าริ้วรอยความหมองคล้ำเนี่ยไม่มาให้เห็นกันเลยทีเดียว หลายๆท่านลงทุนที่จะซื้อครีมบำรุงนะคะ ทั้งสำหรับผิวหน้าและผิวกายมาใช้ดูนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์นั้นอาจจะได้ไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากผิวของคุณเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดรับผลิตภัณฑ์เหล่านั้นได้นะคะ ดังนั้นทางเลือกก็อาจจะเป็นประเภทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งหลายนะคะ ที่เราสามารถรับประทานเข้าไปได้อย่างคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะดูแลเรียกว่าจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง แล้วยังดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าอีกด้วยนะคะ แต่แน่นอนค่ะพิมก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็มีข้อข้องใจเช่นกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วเจ้าคอลลาเจนเนี่ยมันสามารถที่จะถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายของเราได้จริงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวพิมจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ทดลองรับประทานด้วยตนเองมาแล้วนะคะหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ที่เขาออกแบบมาเพื่อแก้ไขนะคะ ข้อข้องใจตรงนี้โดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ คือ Amsel Collagen Plus Berry Mix หมื่น มิลลิกรัมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อปลดล็อกนะคะ แก้ปัญหาเรื่องคอลลาเจนไม่ดูดซึมโดยเฉพาะ เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ มี สอง คุณสมบัติด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือคอลลาเจนของ Amsel เนี่ยเขาจะถูกตัดมาเป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะทำให้สามารถดูดซึมได้ดี อย่างที่สองก็คือในแต่ละซองของเขาเนี่ยนะคะ มี Vitamin C เป็นส่วนผสมในปริมาณที่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะทำให้เป็นตัวที่จะเข้าไปช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากคุณสมบัติ สอง ประการที่กล่าวไปแล้วนะคะ ในแต่ละ หนึ่ง ซองของ Amsel Collagen Plus เนี่ยนะคะ มีปริมาณคอลลาเจนมากถึง หมื่น มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณที่กำลังพอเหมาะพอดีนะคะ ที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้หมดในแต่ละ หนึ่ง วันนะคะ ดังนั้นจึงให้ผลลัพธ์ในแบบที่เรียกว่า boost คูณสองนะคะ สะดวกด้วยคุ้มราคาด้วยนะคะ ไม่ต้องไปคอยหาซื้อคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ Vitamin C แยกกันมา แล้วคุณยังต้องมาหาสัดส่วนที่กำลังพอดีที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะสำหรับคอลลาเจนตัวที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่มีอยู่ใน Amsel ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นนิปปิคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมที่บริสุทธิ์นะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขายังตัดสายโมเลกุลเนี่ยให้เป็นสายเล็กๆนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดูดซึมคอลลาเจนตรงนี้เนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ เรียกว่าดูดซึมเข้าไปเพื่อถักสายใยนะคะของคอลลาเจนในผิวของเรา แต่นอกเหนือจากสิ่งดีๆที่พูดมาแล้วเนี่ยนะคะ อะไรจะเกินรสชาติที่ดื่มง่ายการชงที่ละลายง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการชงทำอย่างไรค่ะ สำหรับวิธีการรับประทานที่ถูกต้องก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่เตรียม Amsel Collagen Plus มา หนึ่ง ซอง ชงกับน้ำเย็นเล็กน้อยเพื่อความสดชื่น แต่ระวังอย่าใช้น้ำเย็นจัดมากเกินไปนะคะ จะทำให้ละลายช้า จากนั้นคนเล็กน้อยทิ้งไว้ ยี่สิบ วินาทีจนกลายเป็นสีชมพูใสแล้วดื่มได้เลยค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ชงทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าคุณค่าของ Vitamin C เนี่ยจะเสียไป แนะนำให้ทานพร้อมมื้ออาหาร เพราะจะดูดซึมได้ทันที และโมเลกุลของคอลลาเจนหรือกลูต้าเนี่ยจะไม่ถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะค่ะสำหรับตอนดื่มเนี่ยนะคะ จะรู้สึกได้เลยถึงกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็รสชาติที่ไม่หวานจัดมากเกินไปนะคะ เพราะไม่มีน้ำตาลเป็นสูตร sugar free ค่ะ แล้วก็ไม่มีรสคาวแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สำหรับตัวพิมเองนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแล้วก็เปิดใจมากๆนะคะ เกี่ยวกับการทดสอบทดลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆนะคะสำหรับ Amsel Collagen Plus นะคะ ตอนนี้เนี่ยหมดไปแล้ว สาม กล่องตรงนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เดือนแรกตอนนี้เนี่ยพิมเริ่มกล่องที่ สี่ นะคะ คือสำหรับเดือนที่ สอง แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าการทดสอบทดลองผลิตภัณฑ์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งคอลลาเจนเนี่ยนะคะ ต้องให้เวลาร่างกายของคุณปรับตัวนิดนึงนะคะ บางท่านเนี่ยรับประทานเข้าไป หนึ่งซอง สองซองนะคะ คือ หนึ่งสอง วันอย่างเงี้ย แล้วก็หวังว่าจะเห็นผลในทันทีจะบอกว่าให้เวลาร่างกายคุณนิดนึงนะคะ อาจจะ เจ็ด วัน สิบ วัน หรือบางท่านถ้าเกิดตอบสนองช้าอาจจะต้องระยะเวลาถึง สิบสี่ วันถึงจะเริ่มเห็นผลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเห็นผลลัพธ์ดีๆนะคะ หลังจากที่ลงทุนไปแล้วนะคะ แนะนำว่าให้เวลาตัวเองกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับวิธีการสังเกตเนี่ยนะคะว่ามันไปในเชิงบวกหรือเปล่านะคะ นอกเหนือจากผิวพรรณแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะสังเกตนะคะในเรื่องของเล็บนะคะ เส้นผมแล้วก็รวมไปถึงข้อต่อด้วยนะคะ เนื่องจากคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องผิวพรรณอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยในเรื่องของข้อต่ออีกด้วย ท่านไหนที่รู้สึกว่าเวลาเดินแล้วเข่ามันฝืดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือตรงข้อศอกแป๊บๆตลอดเวลาเนี่ยนะคะ คอลลาเจนเมื่อรับประทานต่อเนื่องนะคะ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะคะ Amsel Collagen Plus หนึ่ง กล่องมีขนาดบรรจุ สิบ ซองด้วยกันนะคะ ดังนั้น สิบ ซอง สิบ วันนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ง่ายๆแล้วนะคะ ที่ร้าน Watson Tsuruha Beauty Market ทุกสาขานะคะ ร้านขายยาชั้นนำทั่วไป รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายออนไลน์ของเขาค่ะ เอาละค่ะ หากคุณอยากจะลองปลดล็อกดูนะคะ ว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีจริงไหมนะคะ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ